ลูกกลอนบำรุงไก่ชนคุณม็อบบินดีตีแรงหน้าแดงขี้สวย และสมุนไพรหลังชนแก้ช้ำในคุณม็อบ
สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้มีเรื่องน่าแปลกนะครับ แล้วก็เรื่องที่น่ายินดีมากเลยนะครับ จะมาอวดเพื่อนๆนะครับ แม่ไก่ของผมนะครับ เป็นแม่พันธุ์หลักอีกแม่หนึ่งนะครับ แต่ว่าแม่เนี้ยเขาก็เคยไข่มาหลายคอกมากเลยนะครับ แต่วันนี้มีความพิเศษเรื่องไข่ของเขานะครับ วันนี้ไข่ของเขาฟองเล็กมากครับ ฟองเล็กจริงๆครับ บ้านผมเรียกว่าไข่หลอดนะครับ เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆไปดูไข่หลอดกันนะครับ ไปเลยครับ นี่แหละครับ แม่นี้แหละครับ ที่ว่าไข่หลอดนะครับ ไม่คาดคิดว่าแม่นี้ครับ ตัวใหญ่มากจะให้ลูกเป็นไข่หลอดนะครับ เดี๋ยวเราไปดูในรังกันนะครับ นี่นะครับ ฟองแรกเลยนะครับ
ว้าว
ฟองแรกจริงๆครับ ก็ไม่ทราบว่าสาเหตุมาจากอะไรนะครับ ฟองแรกจริงไข่หลอด เล็กจริงๆนะครับ เล็กมากอ่ะเนี่ยครับดูกันชัดๆเนาะเล็กจริงๆนะครับ เขาเรียกว่าไข่หลอดนะครับ ก็ก็ถือว่ายังเป็นฟองใหญ่ที่ผมเคยเคยเคยเจอนะครับ จริงๆอ่ะที่ที่เก็บสะสมไว้อ่ะจะเล็กกว่านี้นะครับ เล็กกว่านี้ ก็ เดี๋ยวเราเอาไปเปรียบเทียบกับขนาดฟองไข่ปกตินะครับ เดี๋ยวไปเปรียบเทียบนี่แหละครับ ถ้าเทียบขนาดกับฟองไข่ปกตินะครับคือเขาก็จะเล็กกว่ามากนะครับ ขออนุญาตวางเนาะ คือขนาดไข่ตัวฟองเนี้ยก็จะเป็นไข่หัวสาวนะครับ ก็มีขนาดเล็กอยู่แล้วนะครับ คือเทียบ เอาไว้ตรงกลางเนาะเนี่ยเทียบกับตัวนี้นะครับ ก็จะเล็กมากเลยนะครับ คือเป็นไข่ไก่นะครับ เนี่ยครับไข่หลอดครับบ้านผมเรียกว่าไข่หลอดนะครับก็ได้มาสะสมเพิ่มอีกฟองนะครับ เอาไว้บูชานะครับ ก็คล้ายๆกับคนที่ คนที่เอาลกแมวครับ ไปปลุกเสกแล้วบูชาลกแมวครับ นี่ก็อันเดียวกันนะครับ ผมก็ได้ไข่หลอด เอาไว้เป็นเมตตามหานิยมนะครับ ประจำซุ้ม ซุ้มไก่ไปนะครับ นี่ เล็กจริงๆ ไข่หลอดนะครับก็นี่ครับเทปนี้ไม่มีอะไรมากครับ พาเพื่อนๆมาดูไข่หลอดนะครับ สวัสดีครับ